เดี๋ยวไปสุ่มปลาครับให้น้องหมอยมาทำกับข้าวนี้วันนี้เรามาวิทน้ำจับปลาครับมาเฝ้ามาเฝ้าสระครับแล้วไม่มีกับข้าว เดี๋ยวไปหาปลากันกับลูกชายลูกชายเป็นตากล้องไปดูนี่ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวไปหาสุ่มตามอ่า หัวกะโหลกอะครับ ที่ท่อวิทน้ำเพราะปลามันจะไปเล่นน้ำบางทีมันเสือกขึ้นมาเดี๋ยวเราไปสุ่มมาทำกับข้าวสักหน่อยก่อน นี่นี่นี่
ปลาซอยเลย มาเลย ปึ๊บ
อ้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเยอะมากเลย
ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ในหลุมนั่นน่ะมันเหมือนมีปลาขยับไปโดน น่าจะมีมากกว่าหนึ่งตัวด้วยนะกัน
เนี่ยฟองเต็มเลยนู่นนู่นตัวใหญ่นู่น
ไหนไหน
ปลาด้านนู่น
เออ นี่กันดิ
ฮะ
นี่
โอ้โห โหโคตรใจอ่ะตัวนู้นกันเปล่า
อ่ะอันนี้อันไหนก็
เออนู้นกันเดี๋ยวหนี
อันนี้นะ
ตัวใหญ่เกือบโลเลยมั้งนะ
เอาไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ อุ้ยอ๋อ ปุ๊บ โหสุ่มไม่พอนะ
ไม่สนุกหรอกครับ
เกินนะเกินสุ่มด้วย นิ่งแล้ว ไปยัง โหโคตรใหญ่อ่ะ
ยังไงอะ
เลอะเลย
พ่อจับไม่ได้วะ
ใหญ่อะเอาขึ้นเอาขึ้นเอาจากสุ่มหรือสุ่มไม่ได้แล้วนะ
ไอ้จับได้ไหม พ่อกำไม่มิดวะ
ได้เอาลอง
ตอนนี้ให้ลูกชายจับนะครับเพราะว่ามือผมกำไม่มิดครับ
มือผมก็กำไม่คิดว่ะ
มิดวะ
มันใจเลย หัวมันเลอะอ่ะ
เอออ้วนบักเลยอะ เอาออกได้ปะ
เอา เอาออกไปไหนโอ้ยไปแล้ว
เป็นไง ไม่ได้แดก
ดินโคตรแรงอ่ะ
ฮะ
ดินโคตรแรงอ่ะ
เดี๋ยวเอ๊ะเอ็งมาสุ่มอันนู้นได้ปะมาที่พ่อถือให้ อันนู้นปลาปลาช่อนไม่รู้ตัวใหญ่เปล่า สุ่มเลยบ๊อบ
อยู่ไหมเนี่ย
จะล้างได้อย่าให้เปื้อนเยอะอย่างเดียว แหมเมื่อกี้จะได้แปะสะอยู่แล้ว เฮ้ยกัด
โอ้ยจัดนั่นอันนั้นอันนั้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหลุด มัดปากเลยมัดปากเลย ไม่เท่าไร
โอ้ย จะอาบน้ำมาแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวไปถูตัวได้ รอยมันเพิ่งออกไปนะกันเนี่ย ใหญ่อยู่ นั่นแหละหัวให้นะหัวนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหายใจอยู่เนี่ย
เออ
ใหญ่เหมือนกัน ยาวก็สุ่ม ใหญ่ปะ
พอได้อยู่เฮ้ย
ก็ได้อยู่ชานั้นออกได้เลย อ่ะ โอเค นี่อะไรขุ่นๆในกันเนี่ย เหมือนรอยแต่ตัวไม่น่าตัวใหญ่ว่ะ นี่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 เฮ้ยเฮ้ย เอาได้เอาได้
เนี่ย
เอาละฟับ
นี่ตัวพอได้อยู่ ลูกผสมมันนะ เอาออกไม่ได้อ่ะคุณเนี่ย โอ้โห เลย
ไม่ได้เจอแล้วมั้งไอตัวไซส์เมื่อกี้เนี่ย
อืม
ไซส์ที่หลุดไป ดินมันแข็งแล้วอะ หุย
โอ้โห
นู่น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 ปลาสวาย
เอาไหม
เอาสวายเลย
เอาไหม
ตรงถุงนี้จะมีไหม
อืมลองลองลองดึงไหม
ลองลองจับดูก่อน ลองคำดูก่อน
เอาต่อแล้ว
เนี่ยเราเราสุ่มไปตรงนี้กันสุ่มเลยนั่นน่ะอะไรไปไปไป อุ้ยเอาเร็วเอาเร็วนู่นนู่นนู่น
อุ้ยใหญ่อะ
อุ้ย
ตัวอะไรวะนะ ตัวเบลเลอร์อะ
คนชนขาปักเลยอะ
ตัวติดไหน
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้นุ่นไอ้นุ่นตัวใหญ่
ไหนปะ
จะเข้าไหมเนี่ยจะเข้าไหม มับ โอเค เอาไหมไม่เอาให้หมดเลย เอา ครับ อือหือ อือหือ อือหือ
ประเด็นคือผมอาบน้ำแล้วด้วยไง อาบน้ำสระผมตามกันมาเรียบร้อย จะจับยังไงนะ
กี่ตัว
สอง อยู่ไหมเนี่ย
จับอย่างนั้นนะมันไม่มันออกยาก ออกแล้วเว้ย มับ
ไม่รู้ใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บ
มันหนักแล้ววะ เฮ้ยตัวเท่าเท่าเท่ากันเลยวะ
ไหนครับ พันเลย แต่อ้วนนะ
กัดไปแล้ว
เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย
มับ เนี่ยรอยมันออกไปนะ เอาลงด้วย ไปจะจะจะเลิกจับหรือจะจับต่อ
มันก็เยอะแล้วแม่
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวจับกันดีกว่าเผื่อเจอไซโลแล้วค่อยเอา